ฮ่า
ย่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า แอตโตจะต้องครองโลก
เล่า เออ
แอตโตฉันจะฆ่าแก
ย่อ ติ้วติ้วติ้ว
ระเบิดแม่งเลยอุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
อู้แย่จะตายแล้วที
โอ้ อ่ะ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 
ฉันมาเลย
เอานี่ไปกิน
เออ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  วิ่งเร็วเรา
พวกเราวิ่ง
วิ
เอาเว่ลาแมนวิ่งเร็ว
ง วิ่งเราอุ้ยอลังการงานสร้าง
เออ เฮ้ย
เออไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้าสกิบิดี้
อ่าสกิดี้
ฮะ
เราเป็นมิตรกันนะ
ก็ได้วะ
แอ
เฮ้ยไม่นะ น้อยในแกไอ้แอตโต้ไอ้เว้ยเลย
เย่แกทำอะไรฉันไม่ดี
มันไม่ตายได้ไงวะ
แกตายแกดี
ฮะ
ดี
สมน้ำหน้า
อืม อืม ดีดีดี
อุ้ย อืมทำไม่เพื่อนนี่เขาเป็นมิตรอย่าอย่าใจเย็นก่อน
เอา เอ้ไปจ้าไปจ้า
โอ้ยจริงเกินนี่อ่ะอืม
เงี้ ยเงี้ยเงี้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เออมัน เออแล้วจะโดนไล่เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยแกทำอะไรเพื่อนฉันน่ะเอานี่ไปกิน
อื มเฮ้อะไร
อ่ะแกยังไม่เป็นไรอีกเหรอวะ
เลิกอืม
เฮ้ยทำไมมันยังไม่ตาย
ไม่ตายหรอกเลยเออ
นี่ไม่ต่อยแม่งไอสัตว์นี่มึงเก่งเหรอฮะมึงเก่งเหรอ
มานะ แอะ
ขอปืนหน่อยนะปืนสวยดี โอ้ปืนนิ่งแม่งสวยหายเลยมึงยังไม่ตุยอีกอ่ะ เออไอ้เหี้ยตีอย่างแรง
แน่ แกตายเสีย
พูดมากไอ้หนวดเอออุ้ยเหี้ยดิ
เออเพื่อนฉันมาช่วยแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว
โอ้ ขอบใจนะ ฮึ นายดูแข็งแรงมากเลยนะ
ฉันก็เป็นโปรตีนอยู่แล้วสิเฮ้ยใครวะ
อุ้ยจัดการไปเลย
ไอ้ ดีดีดี เฮ้ย
ฮ่าฉันจะฆ่าพวกแก
หลบไป
อุ้ย ดูเหมือนมันจะตั้งทันได้ไม่เยอะนะเพื่อน
อืม
เฮ้ยให้ฉันช่วยเถอะ
อืม เด็กแม่นจังเลยเพื่อน
เพื่อนมันมาอีกแล้ว
จะพังไหมน่ะ
เว้ยแล้วไงไอ้ตัดแม่งเอ้ยพังจริงๆด้วย
โอ้มาแล้ว
ชิบหายแล้วพวกเรา
เออมันเก่ง จ้าเอ๋พี่ดาวสาว
อุ้ยสไปเดอร์คาเมล่าแมนมาแล้ว
ติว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 
แหม
เอ้ยอีซี่ซี่กิน
นี่พวกแกต้องโดนสมน้ำหน้า
ติว
อุ้ยชิบหายแล้วกูหนีไม่ได้
เออ
อ้า
เนี่ย
เออกลายเป็นเครื่องสังเวย
เยี่ยมไหมเพื่อน
เฮ้ยนายเจ๋งมากเลยอ่ะนายไปเจอกันตอนไหนแล้ววะ
เยี่ยม เราเจอตั้งแต่นานแล้ว
ฮึ
ไอที
ไปกันดีกว่า อย่าไปสนใจพวกมันเลย โอเคไม่ต้องสนใจพวกมันใช่ไหม
ไอ้พวกนี
เฮ้ยทีวีแม้นเออพอพวกฉันกลับไปเลย อย่าเข้ามาไอ้พวกไร ประโยชน์
ไรประโยชน์พ่อมึงสิ
ไปไกลเลยไม่ต้องกลับผ่านด้วย
เออ
เอ้าอะไรวะ แค่ไม่มีไททันก็ไล่พวกเราแล้วฮะ ทีวีแมนนี่ใจร้ายใช่ไหมเพื่อน
เออใช่ป่ะเนี่ยดูนี่ดิ
โอ้ร้านทีวีแมนอยู่ตรงนั้นรีบมาซะก่อนที่พวกมันจะหาพวกเราเจอ ไอ้พวกโง่
นู่นดิ
พวกทีวีแมนนี่มันชั่วจริงๆนะ
ปะ
ไปต่อก็ได้ไงสกิปปี้มารับเลยเหรอ
นี่
ไปเร็วอุ้ยเหี้ย
ไม่มีแขนเพื่อน
ทำไมนายแขนร่วนจังเลยวะ
เฮ้ยช่วยด้วย
เข้ามาขึ้นมา
ขอบคุณ
มึงว่าเราจะไม่ไปตายกันที่อื่นนะอุ้ย
แล้วกูอ่ะเพื่อน บีไปก่อนเด้อจ้าจิ้ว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 
พวกนายไปก่อนพวกเราเลยเดี๋ยวพวกเราตามไป
ได้ ได้ได้ กูไม่ได้ไปเลย
อุ้ยอย่ามาเข้ามานะอุ้ย เชี่ย ทีวีสู้ๆนะ
อืมหนูจะเผา
หวังว่าพวกเราจะไปถึงอ่ะ ที่ที่ร้านทีวีแมนอยู่แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสีเขียวเลยวะ
มันมันคือโต๊ะตัว จริงนะโต๊ะวิเศษเอ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นโต๊ะวิเศษผ่านไปอีกแล้ว
เฮ้ยสีเขียวอีกแล้ว วิเศษ
เอ้ยอุ้ย
เขียวตัววิเศษ
อีกแล้วเหรอวะ
เอาอีนี่เหรอไปเลย
เฮ้ยไม่โอ้ย
ยังไม่ถึงเลยว่ะ
อีบิดี้
บายบาย
นายจะตายหรือยังโอ้โห
เออ
ไม่สืบก็รู้ไม่ตายอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
มิวแทนวิ่งเร็ว ชิบหายอุ้ยโอ้ยเจ็บชะมัดเลยฮะ
วิ่งเออเพื่อจบ
เราจมเหวอย่างนี้โอ้ยกล้องกูร้ายหมดเลยเอ้ยนายเป็นอะไรกันไหม อุ้ยพวกนายมึงไปแอบตอนไหนวะน่ะ
นี่มันมาแล้วอ่ะ
อืมแกน่ะก็แค่ลูกกระจอก แกแล้ววะน่ะ
คุณเราแค่คนเดียวก็พอแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
วิ่ง
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมาอยู่วะน่ะ
เร็วตัวเยี่ยมเลยวะนะ
อ่ะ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 พวกแกหนีไม่รอดหรอก
ไม่นะ เราจะรอดไหม
ฉันมีวิธีนะ ฮึบยืนเคารพธงชาติเอื้อ
ไม่เออ
พวกนายนี่มันอ่อนหัดจังเลยนะ
อีนี่
โอเค ก่อนตายไอ้เหี้ยเยี่ยมก่อน
เอ้ยเพื่อนบ๊ายบาย
อ่อนหัดกันจริงๆเลยลาก่อนไอ้เหี้ย
เออ เจอกัน
นี่มึงฆ่าเพื่อนกูเอ้ยเหี้ยปืนโค ไม่ ไม
แกต้องโดนซะ
่ ปล่อยกูอ่า
นี่แน่
สัตว์
ฉันจะดึงขาแกออกซะนะ
เฮ้ยได้เสือดีนี่อีควาย
ให้แก นี่นิ้วแกก่อนเลย
เออ ไม
แล้วนิ้วแกอีกทางนึงแล้วก็ผ่าแก
่ เออ
อย่าฉีแตกมาหน้าเด้อคุณอย่าฉีแตก ให้แกไปตาย
ตายแล้วกู
นี่แน่
ไปตายซะอีนางหนู กูจะฆ่ามึงเออ ช่วยด้วย
อืมแค่นี้ อี ซี ซี ดูกันมาต่อมั้ง อะไรวะ
เชฟนัทเอสตูทอลิต ไปตามหา ไปท่านคาเมล่าแมนไป ไปชิวๆไอ้เหี้ยกูสั่งอย่ามาเล่นกับพวกลูกกระจอก กูบอกกี่ครั้งแล้ว เฮ้ยงั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ย
ไอ้ตัว
แม่งแล้วก็ใช้กู
อู้สวยดีเนี่ยแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งมึงโอ้โหเรียบร้อย เหี้ย
ใครวะ
ฉันว่าฉันจบแล้วล่ะลาก่อน เออ เรียบร้อยกูแตก
ยันจะตาย ไม่นะทุกคน เฮ้ยเราเป็นตัวนี้ด้วย
โอ้ยรัดเขามันไอ้พวกทีวีแมนทำไมไม่มารับวะ
ได้
เอานี่วิจัยและตรวจสอบอย่างแม่นยำด้วยล่ะไอ้เหี้ยไหนโยนมาใส่กูวะ
ใครจะตรวจสอบมึงแม่นำว่านี่แน่มึง
อืมอืมไอ้เหี้ย ไอ้ควาย
มึงอะไรเนี่ยมึงไม่เคยอะไรเลย
พวกแกจะต้องเสียใจ
ไม่เสียใจหรอก
กูไม่เสียใจหรอกแต่พวกมึงอาจจะต้องสูญพันธุ์
ได้ ใช่ไหมทุกคน
ไอ้สัตว์ ใช่มันจะต้องสูญพันธุ์
ไปเอาแม่งไว้ถูกท่วมเฮ้ย จะดังไหมอ่ะเฮ้ยเย็ดเด้อ
เชเดอ ร์